สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลบอมบายพาสนะครับ เดี๋ยวบอมจะพามาดูนะครับว่าแต่ง Fortuner นะครับ Leader G ยังไงให้ดูเหมือนตัวท็อปนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Leader G สีเทานะครับ มีการตกแต่ง GR Sport นะครับ เดี๋ยวบอมจะพามาดูนะครับว่ามีการตกแต่งแล้วสวยมากแค่ไหนนะครับมา ในส่วนของข้างหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์นะครับอ่า GR Sport แบบตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปเนี่ยก็จะอยู่ราคาประมาณล้านเก้านะครับ ตัวนี้ก็มีการตกแต่งนะครับในราคาตัวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ ก็ มีการแปลงนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับให้เป็นแบบตัวท็อปนะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเบ้าไฟแบบตัวท็อปเลยนะครับ จะมีเขี้ยวลากยาวมาตรงนี้เลย แล้วก็ลักษณะของตัวเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะมีค่อนข้างใหญ่นะครับอ่าแล้วบอมก็จะมีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี แบบตัวท็อปด้วยนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับเป็นของแท้นะครับอ่า ของแท้แล้วก็มีการติดตั้งที่ศูนย์เลยนะครับ โอเคที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้แก้วนะครับอ่าโลโก้แก้วตัวนี้นะครับเพราะว่าแบบเดิมเนี่ยจะไม่ใช่โลโก้แก้วนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้าแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเงาเงานะครับมาสังเกตว่ามีความเงาวาวนะครับ แล้วก็ดู ล้ำสมัยดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มีการติดสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ GR นะครับเป็นแผ่นเพจนะครับ ตัวนี้นะครับสีแดงดำในส่วนของด้านหน้าก็ตกแต่งค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับก็มีการทำสีซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รับกับตัวชายกันชนด้านหน้านะครับ ที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็มีการทำสีใหม่ ครับจากที่ศูนย์เลยนะครับอ่าให้ดูรับกับตัวรถนะครับ แล้วก็ดูเข้ากับอ่าความเป็นสีเทาด้วยนะครับ แล้วก็มีการใส่ล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นลาย Oasis นะครับอ่าลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พร้อมกับยางตัวท็อปเลยนะครับ เป็นโตโยไทนะครับอ่าเป็น อาร์ ที นะครับเหมาะกับอ่าทุกสภาพพื้นผิวนะครับของถนนเลยนะครับอ่ามีการทำสีนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อที่จะตกแต่งแล้วก็ดูมีความเข้าเข้ากันนะครับ แล้วก็ลงตัวนะครับ เหมือนกับว่าเป็นสีดำกับสีเทาดำนะครับ แล้วก็ให้มันดูรับกันนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตว่าถ้าด้านท้ายเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าซุ้มล้อจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีการใส่ล้อลายใหม่ล่าสุดนะครับของ Oasis นะครับ พร้อมกับยางเทพนะครับโตโยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็มีการตกแต่งนะครับ ด้านท้ายนะครับแบบ GR Sport นะครับ สังเกตว่าตัวชายกันชนล่างนะครับ จะมีเขี้ยวสีเขี้ยวนะครับ แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เป็นดีไซน์ของ GR Sport ตัวล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งนะครับโลโก้แก้วนะครับ เหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับ โลโก้แก้วก็จะเป็น สีวาวๆแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็มีการ ติดตั้งให้ใหม่นะครับ โอเค อันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับ ดูแบบลงตัวมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งโปรโมชั่นด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Fortuner Leader G นะครับ ตัวเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ อ่าแล้วก็ต้องการตกแต่งแบบ GR Sport นะครับ ก็สามารถนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า หรือว่าจะทักมาที่เพจเซลบอมบายพาสได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเซลบอมบายพาสนะครับ ลูกค้าก็สามารถ add ไลน์นะครับ หรือว่าทักข้อความนะครับมาสอบถามได้เลยนะครับว่าถ้าลูกค้าอยากจะออกรถนะครับ Fortuner Leader G นะครับ ดาว สองแสน สามแสน สี่แสน นะครับ ได้ของแถมอะไรบ้างนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับที่นี้เดี๋ยวบอมจะ pan นะครับความสวยงามของรถคันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ฝากลูกค้านะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเซลล์บอมบายพาสด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ